เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ย มาอยู่ที่กระตูบเฮือนซานลานแป้นของน้องหลาเองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะ ฝนตก พี่น้องเอ้ย ว่าสิยกเสาเฮือนน้องจ้อยกะบ่ได้ย่อซ้ำเนาะ โต
ปีกสายไฟ
มาพี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้กะสิมากันส่วนนั้น มุงใดพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดแน่เนาะ จักสิเฮ็ดเวียกอีสังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเทคานน้องหลาเรียบร้อยแล้ว ดินเฮือนน้องจ้อยกะ จักสิแม่นมื้อใดได้ย่ออีกพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็เป็นวันค่ำยามดีของเมื่อวานนี่ของน้องจ้อยนะพี่น้องเนาะ หายไปในพริบตา เกิดจากทางธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า จั่งใดกะ สบายดี สบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องน้องชายหล้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาพบกับพ่อกับน้องหล้าในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิชวนกันมามุงหลังคาไดพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดคอกไดเนาะ อันเฮ็ดแบบมุงไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวมันถึกแดดถึกฝน เดี๋ยวมันสิ ท่อแป๊บมันสิดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีเวียกมีหยังเฮ็ดแน่ ว่าสิออกไปนาก็ได้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าฝนตกสิเกี่ยวข้าวจั่งใดเนาะ อันนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง รินแหยะๆอยู่เนาะ ฝนก็ได้ ตกแต่วานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อเลย บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยวานนี่ก็ได้เนาะ ทางน้องหล้าก็ได้ บ่ได้ถ่ายเอาคลิปพี่น้องเอ้ย เพื่อได้ถือโอกาสเซาเมื่อยเนาะ หรือว่าพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บ่มีได้เฮ็ดก็ได้เนาะ พากันนอนพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะ เห็นอัน ว่าสิออกไปหน้าก็บ่ได้ออกพี่น้องเอ้ย พากันนอนพักผ่อนกับน้องจ้อย ให้น้องเพิ่นออกไปเนาะ น้องหล้ากับน้องจ้อยพากันอยู่เฮือนวานนี้ เบิดมื้อ แล้วก็มาเว้าเวียกเล่นกับบ่าวเวียงเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะ ไป จั่งใดก็โอเคพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้เฮาก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่มีได้เฮ็ดแน่ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากบ่ได้ลงมือเฮ็ดเวียกย่อเสาเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอเคซะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้องจ้อยกำลังเก็บเครื่องมาอยู่ เก็บเครื่องมากำลังเจียน มุงใดโอ้ ไม้ไว้ในสร้างเอ้ย สร้างเงานี่พี่น้องเนาะโอ้ต <laughs> เอายังมาสักสปีดสายไฟ ตัดไม้มุงหลังคาได้เนี่ยเล็กน้อยมุงน้องหลานแล้วก็ไปมุงของน้องจ้อยต่อเนาะ เผื่อบ่มีแนวเหตุจักเจตยังพี่น้องปอกแป๊กๆไปแถวนี้แหละเนาะ เอาสบายดีน้องทางน้องจ้อยเนาะ
โดยสบายดี
น้อง <laughs> เป็นแนวเลอ <laughs> ใส่ทางพ่อมันไปใส่
เรื่องดาว
ไปเอาไอ้จัง
บ่ฮู้
ตอกสูงๆตีไอ้มันห้อยนะห้อยเครื่องนะ โอ้ ตอกต่ำโพด อันนี้ยังว่าสร้างนะพี่น้องเนาะเห็นก็ตีเลยอยากตอกรถน้องจ้อยนี่ มาพี่น้องไงมันนี่ทั้งพอมาแล้ว มาหัวนี่เราพอเนาะ
เสาเป็นอยู่บ่เสานั่น
ลักนี่บ่
หลักแล้ว
เป็นยีดอก บักใหญ่หนึ่ง
ประมาณ
ตัดเอาน่ะจักก็มีอยู่จักน้อยน่ะ โอ้ย มันสิเป็นดิฉัน
ได้ช่องลักเนาะ ได้ช่องลัก
เอาสูงบ่ได้มุงบ่ได้สูงบ่ได้ก็ได้ติ
บ่ได้สูง บ่ได้ วิดตกแล้ว ใส่ฝาใส่หยังเรียบร้อย
กระเบื้อง4แผ่นพี่น้องไงเนาะ
อืม
แกะน้องจอยแกะเอ้ย ตอนตอกยังได้แกะบ่เป็นมันนี่
อืม มันแน่นดีว่า
<laughs> ดูดเนาะ
ดูด
ไม่มันตายมันดูดตะปูพี่น้องไง น่ะ คอนตีมาจากงานอันเดียวนี่
น้อยสอง บ่
มาเบิดเลยบ่พอหรือว่ามาแต่ส่วนเดียว
มั่งมาเลยมาเลย
เบิดเลย โอเค
ใครจะว่าเฮ็ดใหม่บ่
คิดว่ามาพอแต่ลมโตเข่าใช่หรอ เอามาอยู่แล้วก็มั่งพี่น้องเลย มั่งเอาเข็ดมุงใหม่ ตอนนั้นก็แค่เห็ดกันงูกันควายซื่อๆบัดนี้กันฝนเนาะบัดนี้ อึ๊บ เอ้าโอ้แน่เนาะน้องจ้อยเนาะ
เล็กแรงมึงอาจจะนึกว่าตีหักเครื่องเวียกใส่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก เลข8นึง
ใส่งัดเลยก็หักกันแล้วดำอย่างมันดำเหล็ก ก็จะงัดเอาตัวดำเหล็ก
ไปเอาน้องจ้อยใช่ไปเอาเล็กแสลงหมดไป
ครับจะเจ็บได้มันก็เสียเวลา
ไปเอารถผู้เอายืนดาวผู้ ย่างไปเอารถ แปลงจักรพี่น้อง จักรอันนี้ก็แปลงคือกัน <laughs> พี่น้องเนาะ คิดว่าจักรไฟฟ้าสิมาแล้วสิบ่ได้หันคือกันได้หันคือกัน สาวน้องหลาเห็นแบบจักรที่ว่าเพิ่นตัดไม้แล้วพี่น้องได้หันตลอดตัดแอนๆจนก็หันแหละ อันนี้ก็มาก็ได้หันคือกันเนาะ มันเป็นสไตล์ของมันพี่น้อง ว่าจักรไฟฟ้าจักรหยังก็อย่าได้หันเบิด
เบิ่งโซ่
นั่น อาจากนั้นทางพ่อน้องหลาเขาถามนี่เพื่อนน้องจ้อยนี่เมื่อได้เชยโยอีกบัดนี่
วันอาทิตย์
ทิศชิมานี่บ่
โดย
ต้องเป็นวันอาทิตย์อีกเนาะ
โดย
พี่น้องนะต้องได้พัก ยาวเติบเลยเนาะ
โดย
3-4 มื้อผมบ่จักพี่น้องเลย
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึง
โดย
ปอตอ <laughs> คำมันแดดโหแล้วเอาไปหาเกี่ยวเข่าพอแล้วเนาะพอเนาะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
โดย
พักเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเจ้าเจ็ดยัง
จะ เอาได้ไม่เคลื่อนน้องหลามาฝากคนนี้งบซื้อสังกะสีกับ ตัดหลังคาเรือนน้องหลาก่อน
โอ้เป็นอาทิตย์พอเนาะโดนเติบแล้วเนาะ
โดย
ใครก็ฝากลิ้นจะซื้อแล้วพี่น้อง ไม่ก็ไปสั่งแล้วบ่พอสั่งแล้ว
สั่งเลย น้องจอยเอามาเนี่ยตัวนี้
<laughs> ว่าเสาเฮือนน้องหลานนี่สรุปบ่ได้ต่อเนาะ
ว่าจะโตเนาะ
อยากต่ออยู่
นะ โตช่วงนี้แหละ
จึงได้พี่น้องเนาะ
ช่วงว่างเวียก
คำว่าต่อช่วงว่างเวียกนั่นแหละคำว่าต่อก็ได้
เลย
ต่อขึ้นจาก 50
เบิ่ งฝนนี่แหละ ฝนตกฝนเศร้าตก ว่าสิต่อเนี่ย
เนาะ
อย่ามันต่ำ หาแม่เจ้ามักต่ำ
ทางแม่ละมักตำ
มักต่ำเราย่านลมเพราะว่าตอนนี้มันอากาศร่วงแล้ว
คันต่อก็บ่ได้สูงปานใดดอกต่อขึ้น
ต่อบ่หลายต่อกันเลย
ประมาณ 50เซนนี่พอแหละ
เพราะว่า คอยสิต่อมัน สิต่อเล็กอีกเล็กมันสั่นมันกอดสิยัวบ่ได้เพราะว่าเห็นลมแปลวนี่ลมแห้งกว่าหมู่
แม่ เล็กมันก็สั่นอีกได้เล็กมันก็ได้
น่าจะกอด โดย
คันใส่นี่จะใส่แต่อัน นั่นจัง อันค้างกันเบิดแล้วเนาะ
โดย
ใส่ข้อ2กับบ่วิดนั่นนี่เล็ก กอดบ่ได้ คันกอดได้กอดได้แต่ตัวแรกเนาะพอ
โดย
เล็กมันสั่นๆพี่น้องกันนะ บ่ได้ยาว ไม่ยาก
สายไฟ วันนี้เจ้าเสียบเต็ก
ใส่เสย <laughs> เห็นตัวใส่มาทัก มาถามอยู่ว่าเอ้า บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ว่าซั่น นี่ก็ตอบไปว่าพี่น้องเลยเนาะ จักเฮ็ดจังตัวใส่บ่จักนะเฮ็ด <laughs> ก็ว่าเฮ็ดน้องละก็เทคานแล้วเนาะ ว่าสิย่อเฮือนน้องจ้อยก็ บ่ได้ย่อพี่น้องเอ้ย
มันนี่ก็
วันค่ำยามดีเมื่อวานนี่เนาะหายไปในพริบตาเกิดจากต่างอันตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ตัวนี้
มื้ อนี้ว่าสินั่น
มันฝนตกเบิดมือเลยเมื่อวานนี่ มื้อนี้สิมากันชวนมุงใดเนาะ
มุงใดน้องจ้อย
คันว่าบ่มุงนี่ท่อมันสิอันจังได๋พอ
เอาสังกะสีเก่า มันถึกแดดถึกฝนหลายมันกระดอกแล้ว
ดอกไวเนาะ
ดอกไว้แต่ยามมันบ่กุ้มดนเราต้องมุงไว้
โดย ยามมันบ่กุ้มโดน
โดย
ก็ว่าแม่นเนาะ
เพิ่
ต้องมุงไว้
นรักษาเฮ็ดให้เฮาเราต้องรักษา
โดย
บ่รักษาก็บ่ได้ว่ามาเอาไม้มันเลยเฮ็ดผามันก็ได้ เอาไม้คือเก่าแหละ
ถ้าน้องจ้อยพี่น้องเลย
เฮ็ดผาต่อเข้ามาโลด บอกที่ดูมาตัดเฮ็ดผามันคือเก่า
ไปแล้วข้างหนึง ไร <laughs> ผมสั่งไงเพิ่นพี่น้องเลย <laughs> น้องจ้อยเอา
ผ้าบ่มีดำเฮาบ่มาบ่ ผ้าบ่มีดำ
บ่เด้ ตอกที่แรกคือเขาง่ายๆนะจอยเนาะ ใบมันตายมันดูดพี่น้องแข็งๆมันออกยากเลย อ้าว ลุยลุยลุยพี่น้องไง เบิก ไม่ดอก ได้จ้ะ นี่ อะไร น่ะเบิด ฟ้าต่อ บ่
ได้ไม่แก่นคุ้มดู
พอตีกันเด้
ไว้ได้ไม่แก่นคุ้มดน ดาวถิ่มเสาลงหัวเนาะ ถิ่มเสาหัว ที่ได้คนใหญ่
เอามาเห็นรักได้แล้วว่าพอตัวนี้
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
เดี๋ยวไปเอาอีกซะ
หลักหนึ่ง เอามาสองหลัก
พี่น้องเอ้ย ยังอีกมันลักหนึ่ง เดี๋ยวน้องหลาไปเอาก่อนน้องจ้อยสิไปเอาบ่ โอเคโอเคซะ
ไปเอาสองคน
เรียบร้อยพี่น้องเนาะบาทนี้ เตรียมพร้อมสีลงมืออันนี้เนาะ เอาโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาไปต่อ EP ต่อไปพี่น้องเลย เอาจังใดก็สบายดีท่านน้องจ้อยเนาะ
โดยสบายดี
พี่น้องเลยว่าทางพ่อว่าจะเฮ็ดแนวใดแนวใดเนาะรอรุ่นรอเบิ่งนำกันอีกคลิปหนึงพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ